อ้าว ก็โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำโปรแกรมนะครับสำหรับหลายคนที่เล่น Garena Point Blank Thailand หรือ Garena หรือตัวอื่นๆแต่ผมนี่ผมเล่นเฉพาะเกม Point Blank นะครับ ก็ตอนนี้ Garena ได้ออกเขาเรียกอะไรอะแอปพลิเคชันสำหรับการอะไรอะของไว้เติมเงินอย่างเงี้ยนะ นี่เติมเชล นี่ True Money ใช่ป่ะ กดเข้าไป ก็ใส่รหัสอะไรก็ไปก็แลกเป็นเชลนะครับ นี่ก็คือเพชรที่สะสมแล้วก็ตอนนี้เวลห้าเพิ่งสมัครใหม่ด้วยนะ นี่คือ Lucky Lucky Draw ก็ใช้ได้สองเกมก็คือ FIFA กับ ฮอน นี่เกมเฮียเนี่ย Thunder Stick ที เอช อันนี้ไม่รู้ ก็นี่ สามารถเพิ่มเพิ่มได้จากตรงนี้ นี่ สร้างกลุ่ม นี่พูดคุยตอนเพิ่มเสร็จแล้วนี่ก็นี่ ค้นหาเพื่อนคือใช้ ไอ ดี ใช้อีเมล หรือชื่อ user ชื่อผู้ใช้อ่ะ แล้วก็ ไอ ดี กลุ่ม กลุ่มคุยอย่างเงี้ย นี่ตอนนี้มีเพื่อนอยู่สองคนป่ะก็นะ Garena เพิ่งออกมาใช่ป่ะ หรือมานานแล้วไม่รู้ ก็เพิ่งเห็น มีเวอร์ชันล่าล่าล่าสุดของ Garena คือ จี ดี เอส ก็ประมาณเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง นะครับอ๋อเลือกประเทศ ภาษา ความเป็นส่วนตัวนี่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันสามารถเปลี่ยนรหัสได้หรือเปล่า ไม่น่าจะเปลี่ยนได้ ขอเปลี่ยนชื่อก่อน ก็ตัวละครใน พี บี นะครับ ผมชื่อ จี ที เอช เอ้ยไม่ใช่ จี ที เอช ดิ ชื่อ เค โอ ที เอช เนยนะครับ ยศสองบ้าง หนึ่งจุด ใครเห็นก็ทักได้ครับนะ แคนผมชื่อ จี ดี เอช สไลน์นะ เพลินๆ ถ้าเห็นก็ทักแคนพวกเราได้นะครับ หัวหน้าแคนยศสองเพชร ชื่อ อะไรวะ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เห็นก็ทักได้นะครับ พวกเราไม่ได้หยิ่งอะไรขนาดนั้น โอเค ตอนนี้เป็นชื่อเรียบร้อยแล้ว ครับ ในโปรแกรมก็มีแค่นี้นะ ก็โหลดได้ที่เว็บ ไม่ใช่ดิ โหลดที่เว็บนะ ก็เข้าไปที่ Garena ก็คือ มันจะมี เขาเรียกอะไรวะ เว็บของ Point Blank นะครับ ก็คลิกเข้าไป ก็เลื่อนหาดูใน Facebook Point Blank Garena Thailand นะ ก็เคลื่อนไปดูเอานะครับ มันจะเขียนว่าอะไรเป็นรุ่นโทรศัพท์ แล้วก็มีรูป จี ดี เอส นะครับ โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ ตัวเนี่ย ถ้าเห็นก็ ถ้าเห็นตัวละครของผมใน พี บี ก็ทักได้นะครับ บาย